ไปใจ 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 <laughs> ซ้ำไปใจ โอเค ไปใจส่ง Let's go ไปใจ โอเค เก็บเธอไว้ในลิ้นชักก็มีเธอแล้วละเท ฝากกำกลางฟังเพลงไม่มีแค่ได้มีวันมันมาคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง แล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนนี้ลิ้นชักที่ปิดได้เพราะแล้วให้อย่าไปจะมาเมา มาแบ่งเบาที่เชื่อลา ไม่สนใจใยดี ก่อนที่ไม่มีค่า หารู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังนึกกับเธออยู่ในวันยังมีเรื่องและแท้ที่เคยโซหามานา วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ วันนั้นดูว่าเชื่อแล้ว ก็อย่าทำให้เชื่อแล้ว บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือจริงพอ ตอนนี้ยังพอทำใจ แต่สิ่งที่ได้เจอ คือวันคือละเมอและไม่จริง เก่งจังนักไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังถึงมันก็โทรไม่ ยังมีเหลือลาเทที่เคยส่งหา มานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็ยังทำให้ฉันรอ บอกมาเลยตามตรงนี่เรื่องจริงหรือที่บอกตอนนี้ยังพอทำใจ แต่สิ่งที่ท้ายเจอ คือว่าคือเรามองและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอของจริง ขอบคุณค่ะ Oh my god, so what? Oh my god. Oh my god, so ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ เก่งจังเลยค่ะไม่ทุกคนเก่งจังเลยค่ะ Good night.
ฉันไม่อยากไปจริงๆ
No. No. Me too. I'm no my <gasps> ยาจิ้วจิ้ว <laughs> ไม่หนึ่งสองขอบคุณค่ะ นุยไม่
ฉันไม่อยากไปจริงๆ
ฉันไม่อยากไปจริงๆดุยดุยมากใหญ่จริงๆฉันไม่อยากไปจริงๆค่ะ จริงๆ그럼 จริงๆจริงๆ last จริงๆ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 จริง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  last rain song จริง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  last rain song โอเค Yes, I know, we tomorrow.
I know, I know, but I know, I know, but หนูชอบเวลาที่เรามีการค่ะ I know, I know, but <gasps> what ยาดี Oh my, hey, <laughs> oh my god, what? Oh my god, ยาดี <laughs> Okay, I know, I know, but หนูชอบเวลาที่เรามีการค่ะ What boom? ยาดี so ขอบคุณค่ะยาดี so amazing ยาดี so ยาดี Oh my god, my god. Okay, จริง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  last lane song จริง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 อืมอ่าอ่า yes, yes, อ่าอ่า yes ถ้าอืมอืมอืมอ่า yes จริงจริง rain song yes.
ฉันจะไม่กบฏอีกต่อไป
Yes, I'm sorry. จริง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 อ่ะจริงจริง <laughs> Yes, my girl. Yes.
จริงๆ แล้วฉันอยากจะร้องเพลงทั้งหมดตั้งแต่แรกเลย
Yes. <laughs> จริงจริง โอเคจริงจริง last กำลังเด็ก <laughs> I know. No. 이건ขอบคุณค่ะไม่ทุกคนจริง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  Ready. ห้องหมดแล้วโลกยังไม่เข้านะอยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อนพร้อมพร้อมลงมาเพราะจนเช้าไม่มีรอเธอได้ไหมถึงกับแพ้ฉันสักอีกสักแค่หนึ่งอยู่อีกนี่ในเพลงสิกสักเรื่องหนึ่งแค่นับสักตาอยากให้เขาในทิ้งเธอได้ช้า ถ้าเธอฟังยังอยากให้ฟังนะกันจ้า ถ้าเจอฟังยังที่เธอใช้ชีวิตกันอยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม ที่เธอไม่ไหว ที่พ้นอยู่ที่ข้างกันได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปยังไม่สบายอยู่กันไหม ที่เธอไม่ไหว ที่ฝนอยู่ที่ข้างกันได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่สาเลยอีแฟมแล้วก็ละใจได้ไหม ที่เธอเขาเลยไม่หายไป อยู่เราให้พ้นสักคำก็ไป ก็ดูว่า แม่ไลฟ์โนวัน ถ้าเธอฟังยังอยากให้ฝนนะกันจ้า ถ้าเธอฟังยังที่เธอใช้ชีวิตกันอยากเจอเธอทุกวัน พอเป็นไปได้ไหม ที่เธอไม่ไหว ที่ฝนอยู่ที่ข้างกันได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปยังไม่สบายอยู่ก็ไหม ที่เธอไม่ไหว ที่ฝนอยู่ที่ข้างกันได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่สาเลยอีแฟมแล้วคอยละใจได้ไหม ที่เธอเขาเลยไม่หายไป อยู่ให้พ้นสักคำก็หายไป So busy, B B B, so B B, so หายไปต่อเวลาอีกนิดคงไม่ว่ากันอยู่โลกพองกับฉันด้วยทั้งวันแค่เธอกับฉันไม่รับตัวว่าเวลายังมันไว้ ถ้าเธอปริยา อยากให้พูด So my ทุกคนขอบคุณค่ะ So me. <laughs> Okay, my ทุกคน today so okay จริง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  so promise promise yes. Oh my god ขอบคุณ So ขอบคุณค่ะ so ขอบคุณค่ะ Yes, my ทุกคน today so very very จริงจริงมากๆค่ะ so ดีใจ happy ตื้นตันใจ Yes. Yes. So always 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 summer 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 นุ้ยมีความสุขมากที่ได้อยู่กับครอบครัวไม่นงยงนงยงครอบครัว Yes เขา summer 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 my นงยงครอบครัว summer summer summer. Okay, Ati. We next time. Yes, tomorrow we okay. My ทุกคนเจอกันพรุ่งนี้เช้าเจอกันพรุ่งนี้เช้า Okay, understand? We yes, my ทุกคน
เจอกันพรุ่งนี้เช้า
เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ <laughs> ทัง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  <laughs> So ขอบคุณค่ะเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ See you my ทุกคน Yeah, วันนี้ so bad. Yes, my ทุกคน Yeah. My ทุกคน
ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันประสบการณ์พิเศษของคุณกับฉันในวันนี้
Yes. Yes, I'm so yes.
ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีครอบครัวในวันนี้
Yes, I'm so today วันนี้ so I'm not alone.
ฉันรู้สึกขอบคุณและมีความสุขมากจนไม่สามารถแสดงออกเป็นคำพูดได้
Yes, fu fu fu. Bang bang. He bang bang so ขอบคุณค่ะ Oh my god. Oh my god. Yes, my today วันนี้ What? What, Bing Bing? Oh my god! Oh my god, Bing Bing! Wow, baby, so. What, so Bing Bing? So amazing. No, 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 Bing Bing, super. I'm go. He. Yes. <gasps> Yeah, cool. Oh my god, so ลำคลับครับลำคลับครับลำคลับครับลำคลับลำคาสุขคุณค่ะ We panda name ลำค่ะ Yes, panda name ลำค่ะ Yes. Oh my god. Yes. <gasps> Yes, amazing 봤어? Oh my god, Bing Bing. So ขอบคุณค่ะ my so ขอบคุณค่ะ Yes.
วันนี้ฉันมีความสุขมากและสนุกกับการใช้เวลาทำความรู้จักครอบครัวของฉัน ครั้งนี้ฉันมีความสุขมากฉันไม่สามารถแลกมันเพื่ออะไรได้เลย
Yes. So precious, my น้องครอบครัว Yes, my ทุกคน I'm จริงๆ go.
ฉันรู้สึกขอบคุณมากที่ได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัว
Yes. จริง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  my ทุกคน So ขอบคุณค่ะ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  So yes, my ทุกคน เราน้องยงครอบครัว my precious.
ครอบครัวคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันและเป็นเหตุผลที่ฉันยิ้ม
Okay. จริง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  my precious น้องยงครอบครัว So ฟังดิครับ ฟังดิครับ100,000ฟังดิครับฟังดิครับ We เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับฟังดิครับ my ทุกคนขอบคุณครับ We จุ๊บจูเรา BB boy bang bang โคยาตี boom so oh my god my tickle yes พักคานิพักคานิค่ะ Yes พักคานิค่ะหนึ่ง so ขอบคุณค่ะอัน so ขอบคุณค่ะ Frank Air JJT พาว Frazi ทอทอทา Turkey so N N T oh my god ขอบคุณค่ะ so หนึ่งคอทอ C P โทย D K ฮัน B yes <laughs> so A my token mi ho so go so later O A so Y so hiu hiu so he <laughs> Black cat my M O S V A so A so snowman we snowman yes go to sleep. <laughs> Oh my god, my 능력 갖고 왔어. Oh my god. Oh my god. Please, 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 please. Yes. Yes, I'm sorry.
เราทุกคนคือ MVP ขอบคุณมากสำหรับทุกคน
Yes.
ฉันขอโทษที่ไม่สามารถอ่านชื่อแต่ละคนได้
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Yes. Yes, I'm sorry. So I'm sorry. Yes, my token.
ฝากติดตามร่วมทีมกันไว้ด้วยนะครับ
Yeah, จงค่ะพรุ่งนี้จงค่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าค่ะโอเคบันดีค่ะ <laughs> Go ขอบคุณค่ะ my bang bang so ขอบคุณค่ะ Oh my god yes อีอี
ฉันซาบซึ้งและรู้สึกถึงคุณค่าของการใช้เวลาร่วมกับครอบครัวมากกว่าของขวัญ
Okay, my token ฟันดีค่ะ Yes, see you tomorrow. Okay, see you, my token ฟันดีค่ะสุขอบคุณค่ะ Yes. What are? Oh my god. <laughs> Okay, go go. Let's go, my token. So one is so tea mama happy ขอบคุณค่ะ See you. วันดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้เช้ ชาวคุกคาไม่ทุกคนไม่ต้องยาก